สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกัน เป็นเวลานานอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสผ่าเครื่อง เวฟ 110i รุ่น น่าจะปี 2009 2010 นะครับ รุ่นนี้คันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ ผ่าเครื่องนะครับ เนื่องจาก ลูกสูบติด สตาร์ทไม่ติดนะครับหลายอย่างนะครับ ผมก็เลยเช็คผ่าเครื่อง อะไรที่ไม่ดีก็ เปลี่ยนออกนะครับ เช็คเครื่องดูเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ควรที่จะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ พาออกมาผมเจอ ตัวนี้นะครับก้ามปูเกียร์นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้สึกนะครับ เป็นร่องลึกเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้ไม่สึกนะครับ ฝั่งนี้สึกนะครับ ทีนี้ผมก็เลย จำเป็น ดูแล้วนะครับพิจารณาแล้ว ว่าจะเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่นะครับ จะเข้าเกียร์ยากนะครับถ้าก้ามปูเกียร์สึก มัน ตัวนี้เวลาที่เราสับเกียร์มันจะขยับ ชุดเกียร์นะครับ มันจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ถ้าตัวนี้ สึกนะครับ มีปัญหาเรื่องการเข้าเกียร์แน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็ได้หาตัวใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้แท้เบิกนะครับผมเบิกมาแล้วนะครับ ชุดก้ามปูเกียร์ ผมก็ จะเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนถอดตัวนี้ออกนะครับ เราเริ่มจากถอด กิ๊บตัวนี้นะครับ หาอะไรมางัดออกนะครับ ผมใช้ไขควง แบนนะครับเล็ก งัดออกมานะครับ ได้ ใช้คีม ปากแหลมนะครับดึงออกมาหาสลักตัวนี้ คลิปตัวนี้นะครับถอดออกมา แล้วก็ เดี๋ยวเอา เอาสลักตัวนี้ออกมานะครับ ค่อยๆเคาะนะผมจะเคาะ เห็นไหมครับ ผมเคาะนิดเดียวครับมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ถอดในเมื่อ เราถอดตัวนี้ออกมาแล้วเดี๋ยว ก็จะดึงก้ามปูตัวนี้ออกมานะครับ นี่มันก็จะออกมา ง่ายแบบนี้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ใส่ก้ามปูตัวใหม่เข้าไปนะครับ วิธีใส่ก็ ไม่ยากนะครับ สลักตัวนี้ก็ มันก็จะอยู่ นี่มันก็จะเข้าร่องอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ มันก็จะประกบเหมือนกับข้างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก้ามปูเข้าไป แล้วก็หา เล็งให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็ใส่สลักเข้าไปนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วทีนี้เราก็ ใส่ตัวกิ๊บล็อก ล็อกเข้าไปนะครับ มันก็ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของมันแล้วนะครับล็อก เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ วิธีการถอดเปลี่ยน ก้ามปูเกียร์นะครับของเวฟ 110i นะครับ